บ้านคุณตกต่ำก็ช่างเถอะ ตอนนี้ยังคิดจะเอาก้อนเนื้อมาแต่งงานกับบ้านเรา ไม่รู้จักอายเลย เรื่องแต่งงานยกเลิก
บ้านฉัน
ยกเลิกการมั่น ฉันชอบขาเรียวที่สุด
ขาแตกแบบนี้มันน่าขยะแขยงเกินไป
ตระกูลหวังของฉันยกเลิกการมั่น ฉันไม่เก็บของที่คนอื่นไม่ต้องการ ขยะตระกูลซ่งของฉันยกเลิกการมั่น
ฉันตรวจสอบมาแล้วว่าเธอ
ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์แล้ว ผู้หญิงแบบนี้ สมควรจะไปขอทานยังจะดีกว่า
ฉันเจ้าบ้านถอนมั่น ตอนแรกจางบ้านรุ่งโรจน์
แต่งงานเป็นฝีมือพวกเธอของมา ตอนนี้ตกต่ำแล้ว อยากให้ทุกคนเหยียบย่ำมันเสียให้หมด
พ่อเรื่องนี้ไม่โทษใครได้
这事儿怨不得别人，
ถ้าจะโทษก็โทษที่สาวที่ทำตัวเสื่อมเสีย
还伤风败俗。
ถ้าไม่มีใครอยากแต่งงานกับเธอ คุณมีคุณค่าอะไรอีก เงินที่ไปต่างประเทศห้าปีกลับมาแล้ว เราตัดความสัมพันธ์กันเถอะ
พ่อ
เรียกฉันว่าอะไร
พ่อ
เรียกฉันว่าอะไร
พ่อ
เรียกฉันว่าอะไร
คุณเจียง รีบหยิบของเก่าของคุณไปให้เร็วออกไปซะ
หยุดเลย พวกเขาไม่แต่งงานกับฉันแต่แต่งกับฉัน
แม่คุณซานคุณแน่ใจว่าจะแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ไหมคุณซานคุณพี่สาวของฉันเป็นเนื้องอกยังเคยมีลูกด้วยเธอไม่คู่ควรกับคุณ
ฉันซานฉีเยียนเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญาเสมอ ถ้ามีการมั่นหมายกันแล้ว ฉันจะต้องแต่งงานกับเธอแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นลูกของฉันชอบเธอ
ตำนานของซันฉีเย็นอัจฉริยะทางธุรกิจที่เด็ดขาดและเฉียบขาดควบคุมเศรษฐกิจโลกครึ่งหนึ่งกลับยินดีแต่งงานกับคนอย่างฉันที่รักฉันเป็นแค่คนพิการคนหนึ่งฉันดูแลตัวเองไม่ได้เลยคุณจริงๆยินดีให้ฉันเป็นแม่ของคุณไหมแน่นอนสิฉันชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นถ้าลูกของฉันยังไม่ตายตอนนี้ก็คงอายุเท่านี้แล้ว
เมื่อกลุ่มหลงชวนได้แต่งงานกับตระกูลเจียง การดูถูกภรรยาของฉันก็สามารถตัดขาดได้ ท่านหมายถึงการแต่งงานระหว่างตระกูลเจียงกับตระกูลจ้านทันที ฉันประกาศ กลุ่มหลงชวน ยกเลิกการสนับสนุนสี่ตระกูลใหญ่ เปลี่ยนงานมั่นเป็นงานแต่งงานเลยดีกว่า
คุณจ้าน
คุณจ้าน คุณจ้านโปรดไว้ชีวิตด้วย คุณยกเลิกการสนับสนุน บริษัทของฉันจะล้มละลาย คุณจ้าน
เราไม่มีตาเห็นเราไม่รู้
คุณเจียงมีคนหนุนหลัง
คุณปล่อยเราเถอะ
ถ้าพวกคุณไม่ไป
มันจะไม่ใช่แค่การล้มละลายเหมืองยังขาดคนขุดอยู่ไปกันเถอะพวกเราจะไปแล้ว
คุณจางผมได้เตรียมบ้านพักในอ่าวสิบหลังตามคำสั่งแล้ว รถหรูอย่างคูนานสิบคันก็พร้อมแล้ว เงินสดหนึ่งพันล้าน พระราชวังและมงกุฎราชินีได้ส่งมอบแล้ว โปรดตรวจสอบดูจาง
นี่คือสินสอดที่ผมเตรียมให้คุณเจียงแต่งงานแล้ว
คุณคิดว่าสินสอดนี้เพียงพอไหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะทำให้ภรรยาของฉัน ซึ่งเป็นแม่ของลูก
ไม่มีใครในโลกนี้กล้ามาแกล้ง คุณจ้าน คุณเจียงเนื่องจากคุณได้รับสินสอดแล้ว จากนี้ไป เราจะตัดขาดกัน บ้านเจียงจะไม่มีเจียงอยู่เยียนอีกต่อไป
เธอนี่พูดอะไร เพิ่งจะเข้าไปอยู่ในตระกูลใหญ่
ก็รีบอยากจะตัดสัมพันธ์กับครอบครัวตัวเอง พวกคุณเมื่อกี้ทำกับฉันยังไง พวกคุณรู้ดีอยู่แล้ว เรามาให้เกียรติกันดีกว่า
สินสอดขนาดนี้พอให้ตระกูลเจียงใช้ได้สิบชั่วอายุคน เธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆ
ตัดก็แล้วกัน เจียงอยู่เหยียน เธอเป็นคนผอมๆจะไปแต่งงานกับประธานหลงชวนได้ยังไง ตำแหน่งภรรยาของท่านเจ้านาย ควรจะเป็นของฉัน ยินดีต้อนรับคุณผู้หญิง วิลล่าขนาดหนึ่งหมื่นไร่ มีสาวใช้หลายร้อยคน ตระกูลเจียงและตระกูลจ้าน ต่างกันราวฟ้ากับดิน แม่สวยมาก ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย อยากพักสักครู่
ห้องของคุณอยู่ทางนั้น พักผ่อนให้เร็วหน่อย
ดูเหมือนว่าพ่อยังไม่สามารถยอมรับได้ แม่ฉันต้องเป็นแม่สื่อ ฉันยังไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับแม่แท้ๆเลย พ่อแม่มานอนกับฉันเถอะ
จ้านกัวกัวเธอคันหรือเปล่า
เธอใจร้ายที่จะตีฉันแบบนี้เหรอ เด็กน่ารักและมีชีวิตชีวาแบบนี้เหรอ ระวังนะฉันจะไม่ดูแลเธอในวันแก่เฒ่า ไม่เป็นไรนอนด้วยกันได้
คืนนี้ช่างมันไปก่อนนะ
ฉันจะนอนกับแม่และพ่อด้วยกันได้แล้ว พ่อแม่ฝันดีนะ
กูกูฝันดีนะ
ฉันเป็นอัจฉริยะ ทำไมฉันถึงนอนกับจัวในคืนนี้
เธอเป็นผู้หญิงคนแรกของฉัน อนาคตมากอยู่กับฉันดีไหม เธอคือผู้หญิงคนแรกของฉัน อนาคตมากอยู่กับฉันดีไหม
หรือว่า กับฉันคืออาหารในช่วงสงคราม เป็นไปไม่ได้ลูกของฉันตายไปแล้ว อาหารในช่วงสงครามเขามีลูกแล้ว
อย่าไปฉันจะรับผิดชอบเธอเอง
ดูเหมือนว่าจ้านซื่อหยานในช่วงสงครามยังคิดถึงแสงจันทร์ขาวของเขาอยู่
ครั้งนี้ฉันจะอ่อนโยนกว่านี้
เขาคงไม่อยากทำแบบนั้นกับฉันหรอกนะจ้านซื่อหยานตื่นเถอะ ฉันคือเจียงอยู่เหยียน ตื่นเถอะ
เจียงอยู่เหยียนคือใคร ทำไมถึงฝันถึงผู้หญิงเมื่อห้าปีก่อนอีกแล้ว ขอโทษนะ ฉันจะไม่ชอบเธอ
ไม่มีมี คนที่มีอารมณ์ร้อนตอนเช้า ทำได้ง่ายๆหน้า พ่อแม่ของฉันรักกันดีจังอายจังเลย
ผลจากการต่อสู้ ฉันก็รู้ว่านายเป็นคนทำ
คุณจางรองผู้บริหารของบริษัทมาหาแล้วรู้แล้วก็ออกไปก่อนนะ น้องสาวทำไมเธอถึงมาที่นี่เจียงหยูเหียน คุณช่างโหดร้ายจริงๆผู้หญิงเลวห้ามทำร้ายแม่ของฉันเจียนผู้หญิงเลวห้ามทำร้ายแม่ของฉันกัวกัวฉันต่างหากคือแม่ที่แท้จริงของเธออะไรนะ
ทุกปีจะมีไม่กี่คน
ผู้หญิงที่ไม่รู้จักฟ้าสูงดินต่ำ
เข้ามาแอบอ้าง
คุณมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ คุณสามารถไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้
คุณหลี่ไปที่วิลล่าหยิบเส้นผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ
โชคดีที่ฉันได้ซื้อใจหมอทุกคนในเมืองหลงชวนไว้ล่วงหน้าไปโรงพยาบาลไหนก็ได้จะมีข้อมูลว่าฉันคือแม่ของจ้านกัวกัว
จ้านซ่ง เฮ จ้านซ่งผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว คุณผู้หญิงคนนี้คือแม่ของนายน้อย เข้าใจแล้ว
จ้านซงตอนนี้คุณคงเชื่อแล้วใช่ไหม ลูกเอ๋ยแม่ไฟนอลเมนหาเจอแล้วน้องสาวไม่เคยได้ยินว่าคุณมีลูก พี่สาวคุณอยู่ต่างประเทศมาหลายปีแน่นอนว่าคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้
คุณไปเล่นกับกุ๊กกุ๊กในห้องนั่งเล่นก่อน หยูหยานตามฉันมาในห้องทำงาน
คุณอยู่ที่นี่ให้ดีนะ พ่อเธอมีเรื่องต้องคุยกับตัวปัญหานั่น คนที่เธอพูดถึงคือแม่ของฉัน ฟังให้ดีนะ ต่อไปนี้ฉันคือแม่ของเธอ เธอไม่ใช่ผู้หญิงเลวแบบนี้ ฉันจะไปหาคุณแม่ ยังกล้าตอบโต้ แม่ตีลูกเป็นเรื่องธรรมดา ฉันไม่กลัวคุณหรอก เด็กคนนี้คือคนที่เมื่อปีนั้นหรือ
ถ้าอย่างนั้นแม่แท้ๆของกูกัวก็มาแล้วเราไปหาวันเวลามาเลิกกันเถอะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเด็กยังอยู่กับแม่แท้ๆ
จะดีกว่า
ฉันไม่อยากมีแม่แท้ๆ กุ้ยกุ้ยเธอยังเด็กอยู่ เธอจะต้องอยู่ข้างแม่แท้ๆเท่านั้น
ถึงจะเป็นความสุขที่แท้จริง
แต่เธอไม่ดีต่อฉันเลย มีแต่เธอเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างฉัน รักฉัน กุ้ยกุ้ยเธอคือสายเลือดของฉัน ฉันจะไม่รักเธอได้ยังไง แม่รักเธอที่สุดนะ
กัวกัวพูดถูกแล้วเมื่อปีนั้นเธอทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาลเธอไม่ใช่แม่ที่ดีเลย เจียงอยู่เหยียนคนนี้
ให้ยาหรืออะไรกับพ่อลูกสองคนนี้ ถึงได้ไม่สามารถไล่เธอออกไปได้ เมื่อก่อนครอบครัวเจียงของเราเป็นตระกูลมีชื่อเสียง ฉันมีลูกโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน ทำให้ครอบครัวเจียงเสื่อมเสีย ดังนั้นพ่อเอาลูกไปทิ้งที่โรงพยาบาล พี่สาวช่วยพูดอะไรให้ฉันหน่อยสิ ใช่ฉันก็เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน และลูกของฉันก็เสียชีวิตไปแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดของชูอิน ฉันต้องการแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงอย่าไปนะ ทำไมเวลาที่เขาเศร้าฉันก็เศร้าด้วย
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้งเรียนรู้ที่จะเป็นแม่ที่ดีให้กัวกัวยอมรับคุณเดี๋ยวฉันจะหย่าก่อน
กัวกัวคงจะเพราะเพิ่งรู้จักกับฉันเลยรู้สึกแปลกๆ คุณสบายใจได้ฉันจะดูแลเขาให้ดี
หวังว่าคุณจะทำตามที่พูด ช่วงนี้คุณก็ถือเป็นภรรยาของฉันชั่วคราวดูแลกัวกัว
ไม่จำเป็นต้องให้ฉันก็เพื่อกัวกัวได้ ไม่คิดเลยว่าจางอวิเหยียนจะเป็นแม่แท้ๆของกัวกัว เหมือนจะเหลือทางเดียวคือทำลายชื่อเสียงบริสุทธิ์ของเธอ ฉันถึงจะได้เป็นคุณนายจาง คืนนี้จะกำจัดก้อนเนื้อนี้
ให้ฉันนอน ถ้ามีเสียงดังออกมาจะทำยังไงดี
รอให้คุณทำเสร็จแล้วส่งข้อความมาหาฉัน ยังเป็นสาวน้อยสวยอยู่เลย ครั้งนี้ได้ของถูกแล้ว คุณคือใครคุณต้องการทำอะไร ฉันฉันแน่นอนว่ามาที่นี่ เพื่อขโมยดอกไม้ ฉันเตือนคุณแล้วนะ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไม่งั้นฉันจะเรียกคนมาช่วย
ไอ้เนื้ออก
คุณจะเรียกใครมาช่วยได้ล่ะ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นเนื้องอก แน่นอนก็มีใครบางคนบอกฉัน
ดีแล้ววางลงเถอะ
ฉันจะให้คุณได้สัมผัสความสุขของผู้ชาย เจียงอยู่เหยียนรอให้คุณกลายเป็นผ้าขี้ริ้ว ฉันจะไปหางานเลี้ยงในช่วงสงคราม กลางคืนทำไมเปิดเพลงอะไร นอนไม่หลับแล้วฉันจะไปหาคุณแม่ดีกว่า ช่วยด้วย คุณแม่เปิดประตูด้วย กลัวกลัวรีบไป แม่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมแม่ไม่เป็นอะไรรีบไป มีอันตรายแม่อย่ากลัว ฉันได้รับการสอนจากผู้เชี่ยวชาญหลงชวนตั้งแต่เด็กตอนนี้ฉันเป็นเก้าดาวแล้ว
เด็กน้อยฉันยอมรับว่าคุณเก่งมาก แต่ ฆ่าคุณแม่ของเธอก่อน
แล้วฉันจะฆ่าเธอ แม่ระวังนะ
กลัวกลัว
กลัวกลัว กลัวกลัว คืนลูกชายของฉันมา
ถ้าฆ่าคนหนึ่งไปแล้ว
ก็ฆ่าอีกคน
หยุดเถอะ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
กล้าทำร้ายลูกชายของฉัน
บอกว่าพื้นที่วิลล่ามีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
คุณเข้ามาได้ยังไง
ฉันแค่ให้เขาเจียงเหยียนไม่ได้ให้เขาฆ่าคนหรอกนะถ้าถูกจ้านซื่อเหยียนรู้เข้าว่าฉันเป็นคนหาคนทำก็จบกัน พี่ซื่อเหยียนกลัวๆใกล้จะหมดลมแล้วรีบพาเขาไปโรงพยาบาลเถอะ ในฐานะแพทย์คนหนึ่งในช่วงเวลานี้กลับไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยฉันทำได้แค่มองดูอยู่ต่อหน้าต่อตา ขาดแคลนพลาสมาในคลังเลือดผู้ป่วยตอนนี้ต้องการเลือดกรุ๊ป เอ อย่างเร่งด่วนฉันเป็นกรุ๊ป เอ ฉันสามารถบริจาคได้ผลลัพธ์คือเด็กของจางอวิเหยียนถ้าเธอบริจาคไปแล้วจะเกิดปฏิกิริยาแพ้เลือดก็จะรู้ว่าฉันเป็นของปลอมรีบเข้ามาให้เลือดเจียงอยู่เหยียนไม่ไหว เธอไม่สามารถให้เลือดได้
ทำไมล่ะ
เธอยังเป็นคนไข้เองอยู่ถ้าให้เลือดแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอใจดีแบบนี้
กัวกัวก็ได้รับบาดเจ็บเพราะต้องการช่วยฉันถึงแม้ว่าจะดูดเลือดฉันหมดทุกหยดฉันก็ยินดี ตอนนี้เธอทำเป็นดอกไม้ขาวอะไรอยู่ถ้าไม่ใช่เธอที่ยั่วยวนผู้ชายเข้ามากัวกัวจะแบกรับบาดเจ็บเพื่อช่วยเธอเหรอฉันไม่ใช่ ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นเลย และเขาก็อยากทำร้ายฉันด้วยเขาหนีไปแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะอธิบายยังไงก็ได้ทั้งนั้นนั่นคือเด็กของฉันหัวใจของฉัน คุณโจเชื่อใจฉันเถอะตอนนี้เราควรรีบพากัวกัวไปให้เลือดก่อน
จางซืออันพูดไม่ผิด ถ้ากลัวกลัวเกิดอันตรายขึ้นมา ฉันจะให้เธอไปเป็นศพร่วมกับเขา พยาบาลพาเธอไปให้เลือด
รีบเข้ามาให้เลือดเถอะ ไม่สามารถให้เลือดได้ห้ามให้
จางซูอินเธอบ้าอะไร
เลือดของจางยูเหียนห้ามให้เลือดกับกัวกัวเธอคือฆาตกร เลือดมาถึงแล้วไม่ต้องบริจาค พระเจ้ากำลังช่วยฉัน
เธอกำลังเป็นห่วงกัวกัวอยู่หรือเปล่า
เธอเป็นแม่ที่ดีจริงๆหรือ กัวกัวรีบตื่นขึ้นมาเถอะ ฉันไม่สามารถเสียเธอไปได้เจียงอยู่เหยียนเธอทำตัวอะไรอยู่ถ้าไม่ใช่เพราะคุณกัวกัวจะถูกทำร้ายได้ไหมฉันรู้ นี่คือเด็กของฉันแต่คุณกลับครอบครองเขาตลอดทั้งวันตอนนี้ดีแล้วทำให้ลูกของฉันได้รับบาดเจ็บคุณกลับนั่งอยู่กับฉันอย่างสบายใจเธอมีหน้ามาได้ยังไงขอโทษนะมันเป็นความผิดของฉันฉันยินดีทำทุกอย่างเพื่อแม่ลูกทั้งสองนี้ เจียงอยู่เหยียนตัวปัญหานี่มันง่ายเกินไปที่จะจัดการไปเอาเสื้อผ้าของเด็กมาให้ฉันซัก
掉
เสื้อผ้าของเด็กต้องซักด้วยมือ
小孩子的衣服要用手洗。
เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดต้องใช้น้ำเย็นล้าง อย่าขี้เกียจ กัวกัวขอโทษนะถ้าไม่ใช่เพื่อช่วยฉัน เธอก็คงไม่บาดเจ็บ กัวกัวปากแห้งนิดหน่อยเธอไปตักน้ำร้อนให้เขาหน่อยได้ เดี๋ยวก่อน ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคุณไม่ได้วางยาพิษคุณสามารถตรวจสอบได้ตามสบายฉันไม่ได้ทำ ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยแบบนี้จะดูแลลูกชายฉันได้ยังไงให้ฉันทำเถอะ
ดูเหมือนว่าในขณะที่ฉันไม่อยู่เจียงซูอินไม่เพียงแต่ซักเสื้อผ้าให้กัวกัวยังให้น้ำเขาด้วย เด็กๆก็ต้องการแม่ที่รักนะ
ชินเหยียนกลับมาแล้วเหรอ
你回来啦！
ทำได้ดีมากในที่สุดก็มีลักษณะของการเป็นแม่แล้ว
พี่ชินเหยียนนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ
我应该做的。
ตั้งแต่เกิดเรื่องกับกัวกัวฉันนอนไม่หลับเลยทั้งวันรอให้เด็กตื่นมาเร็วๆนะ
早点醒来嘛。
ปกติใส่เสื้อผ้าเพื่อความสนุกสนานเด็กๆก็ได้นอนอยู่บนเตียงแล้วแต่เธอกลับสนใจแต่การพักผ่อนของตัวเองจางหยินเธอรักเด็กแบบนี้จริงๆเหรอ
คุณจางฉันไม่ได้รัก
ฉันแค่เชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นตรงหน้าเท่านั้นสุดท้ายแล้วความเจ็บป่วยของกัวเก๋อคราวนี้ก็เป็นเพราะเธอจริงๆไม่ใช่ลูกแท้ๆก็เลยไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่มี
ถึงแม้กัวกัวจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันก็ตามแต่ความรักที่ฉันมีให้เขาไม่ได้น้อยไปกว่าคนไหนเลย
จริงๆแล้วพูดเก่งมากนะเจียงวิหยานอย่าคิดว่าได้เป็นภรรยานายทหารแล้วจะสามารถสบายใจได้ทุกอย่างเลยผู้ชายคนนั้นไม่ได้จับได้ในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เราเลิกกันเถอะ
ไม่สามารถเลิกกับแม่ได้ กลัวกลัวลูกของแม่ ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว คุณทำให้แม่ตกใจมาก ไม่เอาฉันอยากได้แม่คนอื่น กูกูเธอทำให้แม่เสียใจมากเลย
妈妈的心了。
ในช่วงที่กูกูหมดสติ แม่แท้ๆของเธอเป็นคนดูแลเธอตลอด อย่าพูดแบบนั้นเลย
แม่กูกูไม่ดีต่อเธอเหรอ เธอโกหกนะแม่เป็นคนดูแลฉันมาตลอด เธอหลับไปแล้วไม่รู้ตัว ฉันเป็นคนอยู่ข้างๆเธอเสมอ
แม่คุณซักผ้าให้คุณ ถ้าหิวน้ำก็ป้อนน้ำให้ คุณต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะ
แม้ว่าฉันจะหลับไปแล้ว แต่ฉันยังสามารถกลิ่นกลิ่นแม่ได้ ชัดเจนว่าแม่ปลอมดูแลฉัน
หรือว่าฉันเข้าใจผิดกันแน่ เสื้อผ้าคุณเป็นคนซัก ฉันเอง ฉันคิดไม่ตก
คุณจ้าน เรื่องการหย่าฉันไม่สามารถตอบตกลงได้ เว้นแต่กัวกัวไม่ต้องการฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป
เข้าใจแล้วเจียงซูอินทำไมถึงโกหก
กัวกัวไม่ชอบฉัน ฉันหวังว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับฉัน
ช่างเถอะการที่เธอทำแบบนี้ก็เข้าใจได้ ยังไงก็เป็นแม่แท้ๆของเด็ก ต่อไปกัวกัวก็ยังต้องอยู่กับเธออยู่ดี
อยู่ด้วยกัน
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดของกัวกัวแล้ว เธอควรทำตัวดีๆเพื่อชดเชยนะ
วีแม่ไม่ได้อยู่ในห้องเธอต้องอยู่ให้ดีๆนะ ออกมาทำไม วันนี้เป็นวันเกิดของก๋วย ฉันอยากจะร่วมกับทุกคน อวยพรให้เขาโชคดีในวันเกิด พอเถอะ ก๋วยไม่อยากให้ คนอื่นรู้ว่ามีแม่แบบนี้ จริงเหรอ นี่ใครนั่งอยู่บนรถเข็น ขอโทษครับคุณคือใคร ฉันคือแม่ของจ้านกัวกัว อ๋อเป็นแม่ของคุณชายตัวน้อยนี่เอง นั่นคือคุณนายจ้านใช่ไหม ดูสวยจริงๆ ก็ไม่อยากให้กัวกัว อายเพื่อนๆใช่ไหมล่ะ คุณท่านนักรบข้าจะเป็นตัวแทนคุณก่อน แม่แบบข้าคนนี้ มันน่าอับอายจริงๆใช่ไหม คุณท่านนักรบใจดีจริงๆ ยินดีที่จะให้คนพิการทำงาน นี่คือการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับคนพิการนะ แต่ขานั้นของเธอเป็นก้อนเนื้อ จะทำอะไรได้บ้างล่ะ พวกคุณอย่ามองเธอในแง่ลบเลย ถึงเธอจะพิการ แต่ทำอะไรได้หลายอย่างใช่ไหมน้องหยาน
小烟。
ใช่ งั้นต้องโชว์ให้ดีหน่อย เรายังไม่เคยเห็นคนพิการแสดงเลย พวกคุณอยากดูอะไร ไปที่นั่นให้เราหน่อย เอาน้ำดื่มมาอีกสักสองแก้ว คนไหนเอาคานของเธอมาส่งให้ฉันหน่อย ทำงานเก่งจริงๆ อันนั้นไม่แน่นะ ยังไงก็แค่แขนข้างเดียวเท่านั้นเอง แค่โดนเบาๆ น้ำดื่มก็ต้องหกหมดแล้ว กระโปรงของฉัน ซุ่มซ่าม ทำงานเป็นไหม คุณเดินเป็นไหมเนี่ย ดูสิทำให้กระโปรงใหม่ของฉันเสียหมด ถือเครื่องดื่มยังถือไม่ดีเลย ถ้าคุณทำหล่นเราจะดื่มอะไร ใช่ ขอโทษนะ แค่ขอโทษก็พอไหม กระโปรงของฉันราคา เก้าหมื่น บาทนะ ฉันสามารถชดใช้ให้คุณได้ ไม่ต้องชดใช้หรอก แค่คุกเข่าขอโทษก็พอแล้ว ฉันไม่มีขาไม่สะดวกที่จะคุกเข่า ยังไม่รีบคุกเข่าขอโทษอีก เขาไม่ต้องการให้คุณชดใช้ ก็ถือว่ามีมารยาทแล้วนะ ยังไม่รีบกราบคุณผู้มีพระคุณอีกเหรอ เนื้องอกมันจะอวดดีอะไรนักหนา รีบขอโทษเถอะ เจียงซูอินอย่าทำเกินไปหน่อยเลย มันเกินไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่
พี่เซียนไม่มีคนรับใช้มากนัก ทำอะไรซุ่มซ่าม ทำเครื่องดื่มหกใส่กระโปรงแขก
ซื้อของเหมือนเดิมมาให้แขก
คนรับใช้ที่ซุ่มซ่ามไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ ไม่ได้ยินพี่เซียนพูดเหรอ ยังไม่รีบตามฉันไปอีกเหรอ เจียงหยู่เหยียนเมื่อกี้เธอคงไม่ได้คิดบ้าอะไรใช่ไหม งานเลี้ยงในช่วงสงครามมาช่วยคุณแล้ว ฉันไม่ได้ประเมินตัวเองต่ำขนาดนั้น เลยไม่พูดอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ ฉันคงได้เป็นแม่ของสงครามผลแล้ว ตำแหน่งคุณนายสงคราม มันควรเป็นของฉันตั้งนานแล้ว ตำแหน่งคุณนายสงครามคุณ เอาไปได้ทุกเมื่อ ฉันไม่สนใจ อย่ามาทำตัวโอหังกับฉัน เธอรู้ดีว่าชิยาไม่ยอมเลิกกับเธอเพราะกัวกัว ยังไม่ยอมเลิกกับเธออยู่ดี ถ้าเธอดีกับกัวกัวสักหน่อย กัวกัวก็จะรู้สึกกับเธอในสักวัน ถึงตอนนั้นฉันจะออกไปเอง ฉัน ฉันจริงใจต่อลูกเสมอมา ตอนอยู่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้ ฉันก็รู้สึกว่าคุณเย็นชาเกินไป ราวกับว่ากัวกัวไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณ จางอวิเหยียนทำไมถึงช่างสังเกตขนาดนี้ การมีชีวิตอยู่ในที่สุดก็เป็นภัยอันตราย ดีกว่าที่จะฆ่าเธอในวันนี้ขณะที่คนยังเยอะ คืนที่ยาวนานทำให้ฝันมากมาย รีบล้างให้สะอาดเถอะเหม็นตายแล้ว คุณแม่ของกัวกัวอยู่ไหม เกิดเรื่องกับกัวกัว กัวกัวเป็นอะไรไป พวกเราเล่นซ่อนหาอยู่ เล่นไปเล่นมา กัวกัวหายไปแล้ว เขาหายตัวไปที่ไหน พาฉันไปเร็ว เจ้ากัวกัวหายไปที่นี่ เธอไปเรียกคนก่อน ฉันจะหาตรงนี้ดู กัวกัว แม่ กัวกัว แม่จ๋า กุ้ยกุ้ยอย่ากลัวนะ แม่มาแล้ว แม่จ๋า กุ้ยกุ้ย กุ้ยกุ้ย ฉันมองไม่เห็นเธอเลย แม่จ๋า ก๋วยก๋วยเธออยู่ไหน แม่ล่ะ แม่ล่ะ เธอพาแม่ไปไหน
到哪里去了？
แม่กำลังนอนอยู่ในห้อง เธอโกหกห้องนอนไม่มีใครเลย
根本没人。
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าแม่อยู่ไหน แม่มีรถเข็นและไม้เท้าเอง อยากไปไหนก็ไปได้เลย ฉันต้องหามามีให้เจอ กัวกัวแท้จริงแล้วคนที่เป็นแม่แท้ๆของเธอก็คือฉัน เธอเรียกคนอื่นว่าแม่แบบนี้ มันทำให้ฉันเจ็บใจ ฉันจะเอาแม่ปลอม